มีคนส่งลายมือเข้ามาซึ่งก็ไม่ทราบว่า เป็นอย่างไรนะคะแต่จากการที่ดูลายมือแวบเนี่ยนะคะสิ่งที่ผู้พยากรณ์เห็นนะคะว่าลายมือนี้น่าจะเป็นลายมือของคนที่มีฐานะที่ดีนะคะเพราะว่า ตัว M ชัดมากเลยค่ะ Lucky M ชัดมากๆนะคะ มาจากเส้นชีวิต เส้นสมองนะคะแล้วก็เส้นวาสนาแบบนี้แล้วก็เส้นหัวใจ เกิดเป็นตัว M เนี่ยชัดมากๆเลยนะคะ การที่มี Lucky M อยู่ในมือ จากการได้เห็นลายมือมาเยอะแยะมากมายนะคะคนที่เขาร่ำรวยไม่ว่าจะเป็นมือของแจ็ค หม่า อีลอน มัสก์นะคะ หรือคนที่เป็นเศรษฐีระดับต้นๆเบอร์อันดับต้นๆของโลกเนี่ยนะคะลายมือเขาก็จะต้องมีสัญลักษณ์ที่เป็น Lucky M Millionaire Money นะคะอยู่ในมือ ซึ่งจะต้องประกอบมาด้วยเส้น ชีวิตที่ยาวเส้นสมองนะคะแล้วก็เส้นใจจากนั้นก็จะมีเส้นวาสนาที่ยาวคมนะคะที่ไป สัมผัส นะคะกับเส้น สมองและเส้นหัวใจทำให้เกิดเป็นรูปตัว M หรือทางภาษา หัตถศาสตร์เรียกว่า Lucky M นะคะ นอกจากนี้นะคะ ลายมือนี้ยังมีสามเหลี่ยมเรียกว่าสามเหลี่ยมขุมทรัพย์นะคะสามเหลี่ยมขุมทรัพย์เนี่ยจะเกิดจาก เส้นวาสนานะคะเส้นวาสนาเส้นสมองและเส้นพุธนะคะเส้นพุธ ที่คมชัด เกิดมาจากองค์ประกอบของเส้นที่ดีคือเส้น สมองที่ชาญฉลาดนะคะสมองที่ฉลาด วาสนา การงานมีอาชีพการงานและเส้นพุธเส้นพุธคือเส้นแห่งการเจรจาติดต่อการค้าการขายมีหัวทางด้านธุรกิจการค้า ในลายมือมีสามเหลี่ยมขุมทรัพย์ ร่ำรวยมีทั้ง Lucky M และสามเหลี่ยมขุมทรัพย์แค่นี้ก็ บ่งบอกได้ว่าเป็นลายมือของคนที่ ร่ำรวยนะคะแต่ทีนี้ การร่ำรวยนั้นจะมีอุปสรรคมีขวากหนามมีอะไรหรือไม่นะคะก็จะต้องมาดูกับเส้นที่มันขวางมือค่ะเส้นที่มันขวางมือแบบนี้นะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะมาจาก เนินศุกร์ซึ่งเป็นเนินของครอบครัวอันนี้เรียกว่า worry line นะคะ worry line ก็คือเส้นของความวิตกกังวลคิดมากไม่สบายใจมีเรื่องจุกจิกกวนใจนะคะอาจจะเป็นเรื่องของครอบครัวก็ได้ค่ะต้องรับภาระปัญหาของครอบครัวต้องดูแลรับผิดชอบครอบครัวเป็นผู้นำครอบครัวหรือว่าครอบครัวมักจะสร้างปัญหาให้หรือมีความวิตกกังวลคิดมากเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวนะคะ แต่ถ้าเส้นเหล่านี้ นะคะที่ออกมาจากบริเวณนี้ไม่ว่าจะเป็นเนินศุกร์ก็ดีหรือว่า เนินอังคารต่ำก็ดีนะคะแล้วยิ่งตัดผ่านหลายๆเส้นเท่าไหร่ก็จะยิ่งส่งผลเสียนะคะเกิดความทุกข์ นะคะเกิดปัญหา ตัดเส้นชีวิตก็เกิดปัญหาชีวิตเกิดตัดเส้นสมองก็เกิดปัญหาทางด้านความเครียดความคิดสมองตัดเส้นหัวใจก็เกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ปัญหาครอบครัวนะคะซึ่งปัญหานี้อาจจะหมายถึงปัญหาทางด้านอารมณ์นะคะโกรธเกรี้ยวทะเลาะวิวาทกันหรือปัญหาทางด้าน การเงินเสียเงินเสียทองนะคะได้หมดเลยดังนั้นไอ้เส้นขวางๆเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะมันก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตซึ่งในลายมือนี้มีทั้งเส้นที่ดีนะคะและก็สัญลักษณ์ที่ดีรวมถึงเส้นที่เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคเป็นความวิตกกังวลด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นนะคะเวลาที่เราจะดูลายมือนั้นนะคะเราก็จะดูว่าในแต่ละ ช่วงวัยอายุเท่าไหร่จะมีโชควัยไหนจะมีเคราะห์นะคะนอกจากที่เราจะดูว่ามือนี้จะมีโชคจะร่ำรวยหรือไม่แล้วเราก็ยังจะสามารถดูได้ด้วยนะคะว่าอายุในช่วงไหนจะมีโชคอายุในช่วงไหนจะมีเคราะห์ได้นะคะซึ่งก็จะดูได้จากหลายๆเส้นเช่นเส้นชีวิตนะคะ เส้นชีวิตนะคะก็ต้นเนี้ยก็ตั้งแต่อายุน้อยๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึง28จนถึง50จนถึง60จนถึง70จนถึง75จนถึง80มาเรื่อยๆจนถึงส้นมืออายุเยอะนะคะช่วงต้นๆนี่ก็จะเป็นอายุน้อยๆนะคะส่วนเส้นหัวใจนะคะเราก็จะวัดง่ายๆเลยนะคะถ้าอยู่บริเวณ นิ้วชี้ตัดลงมานี่คือ20 40 60อย่างนี้เป็นต้นนะคะซึ่งเส้นหัวใจก็จะดำเนินมาเรื่อยๆยาวมาเรื่อยๆแบบนี้นะคะเราก็จะดูว่าช่วงอายุเท่าไหร่ที่เส้นหัวใจมีปัญหาเป็นเกาะหรือเป็นมีจุดตัดนะคะหรือมีสัญลักษณ์ที่ไม่ดีหรือดีอย่างไรบนนั้นบ้างนะคะส่วนเส้นหัวใจก็เช่นเดียวกันค่ะนะคะเราจะเริ่มจากบริเวณใต้นิ้วก้อยนะคะเนินพุธมาตรงนี้นะคะก็คือ20ปีตรงนี้ก็คือ40ปีนะคะถ้ามาถึงตรงนี้ก็คือ60ปีอย่างนี้เป็นต้นเราก็จะดูได้ค่ะว่าแต่ละช่วงวัยช่วงอายุนะคะของเจ้าของมือนั้นจะเจอกับเหตุการณ์โชคดีหรือโชคร้ายอย่างไรบ้าง ก็จะมาดูเส้นอื่นๆด้วยที่เป็นองค์ประกอบนะคะ ถ้ามีเส้นอาทิตย์เส้นอาทิตย์ก็จะอยู่บริเวณ ใต้นิ้วนางนะคะ เส้นอาทิตย์เนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยมาจากเส้นเกิดมาจากเส้นวาสนา อันนี้คือเส้นวาสนานะคะ เส้นอาทิตย์เกิดจากเส้นวาสนา นั่นหมายความว่าเกียรติยศชื่อเสียงเงินทองนะคะ ได้มาจากการงานที่ก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองไต่เต้านะคะ ขึ้นไปเป็นระดับที่เป็นผู้บริหารเป็นหัวหน้างานนะคะ เป็นผอ.หรือเป็นเจ้าของกิจการนะคะ นอกจากนี้นะคะ ยังจะมีเส้นพุธนะคะ เกิดมาจากเส้นวาสนาอีก เส้นพุธก็หมายถึง ผู้จาเป็นเงินเป็นทอง ผู้จามีวาทศิลป์ ช่างพูดช่างจานะคะ ช่างเจรจาติดต่อ แล้วก็มีหัวทางฉลาดทางด้านการค้าการขายนะคะ ดังนั้นถือได้ว่าลายมือนี้เส้นวาสนาเป็นจุดเกิดของเส้นอาทิตย์ นะคะ เกียรติยศชื่อเสียงเงินทอง เป็นจุดเกิดของเส้นวาสนานะคะ ความสามารถในการ ใช้คำพูด ฉลาดที่จะพูด และก็ฉลาดในเรื่องของการทำธุรกิจการค้าการขาย ดังนั้นมีโอกาสที่จะร่ำรวยอย่างแน่นอน เพราะว่าเขามีเส้นที่ดีมากมาย นอกจากนี้เขายังมีเส้นค้ำแบบนี้ด้วย เส้นค้ำที่มาจากเนินจันทร์นั่นหมายถึงการต่างประเทศ เขาอาจจะทำงานกับต่างชาติต่างภาษาบริษัทต่างประเทศ หรือเขาอาจจะมีคู่ครองคนรักอุปถัมภ์ค้ำชูเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาด้วยนะคะ เขามีเส้นที่ดีๆแบบนี้เข้ามาอีกนะคะ ดังนั้นก็ถือได้ว่าเป็นลายมือของคนที่โชคดีนะคะสำหรับลายมือที่ส่งมาให้อาจารย์ได้วิเคราะห์เป็นแบบอย่างเป็นเคสให้กับทุกคนได้ดูในวันนี้ค่ะ
ฝากกดติดตามให้กำลังใจ Channel 9 Tarot พยากรณ์ by kru.A ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจ จัดทำคอนเทนต์คลิปดีๆ มาฝากทุกคนกันอีกในทุกๆวันค่ะ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือจะคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันหรือมาแชร์ประสบการณ์กัน ก็จะขอบพระคุณมากๆค่ะ